โอ้โหเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมันฟาดตัวทะลุด้วยเหรอเนี่ย เคาน์เตอร์ครับอ้าว โอ้ย เอาละมาถึงเวลาลุยกันแล้วนะครับผมนายต้องมาช่วยฉันแก้แบร์แล้วแหละ พุ่งไปด้านหน้าแล้วครับ เพื่อนเรา ฟันอุ้ยโดนเคาน์เตอร์เพื่อนช่วยด้วย เอา โอเค อัดไปครับ รอนะรอก่อน ยิงฮะ ปืนกลอัดครับมาปืนถั่วอัดครับปืนถั่ว เอาเรียบร้อย บาซูก้าครับ เปิดระบบ NTD ก่อนไหมเปิดระบบ NTD ฮะ ฟันฮะ หลบนิดนึง ก็ บีแมกนัม เปิดกลอัดครับ เคาน์เตอร์ครับ โอเค reload ฮะ เรียบร้อยครับเปลี่ยน magazine เสร็จแล้ว บูดาโอฮีนะฮะ ร้อยหนึ่งฮะ ยังไงดียังไงดี โอ้ย โอ้ยโอ้โหตัวเต็ม ยิงครับโอ้ย เอาไว้ฮะ เรียบร้อยโอ้ยยังไหวอยู่ยิงอัดครับ โอ้โหเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมันฟาดตัวทะลุด้วยเหรอเนี่ย ลุกขึ้นมาฮะโอ้ เอาเพื่อนเราโดนอัดไปฮะ เอ้ยขี่ไปเลย ยิงครับ หลบไปหนึ่ง ยิงอัดครับ เคได้อยู่ ฟันฮะ ล่วงฮะ เพื่อนอัดมัน โอเคได้อยู่เอ้ย แต่ก็ได้อยู่ครับผมอัดมันเพื่อนอัดมันอัดนั่นแหละอัดมันสวยครับผมสวย อัดมันต่ออัดไปยับ ใส่ไปอีกใส่โน้นแต่แหละลุมกระทืบกระทืบกระทืบเอ้ยแต่ระวัง air strike เพื่อน air strike ลงมาแล้วลบเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวผมไปยึดจุดก่อนฮะ ยึดจุดก่อนแป๊บหนึ่งยึดจุดก่อน เพราะว่าเราไม่มีจุดเกิดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวยึดจุดก่อนครับ ยึดจุดฮะยึดจุด อ่ะ เอาหุ่นมาครับ ไปยูนิคอร์น ขึ้นหุ่นฮะ มา ยูนิคอร์น stand by เอาเพื่อน ฟันโดนไหม อัดไปฮะ อุ้ย มีคนยิงอยู่บนหัวผม เอามีคนร่วงครับ ฟันฮะ อัดไปอีก อัดไปครับ โอ้ยโดนปลายดาวโอ้โห เอาลุกขึ้นมาฮะ เฮ้ยหลบหลบก่อน วีแน็กน้ำเราโหลดอยู่อะ รอก่อนครับ ขาดฮะ ยิงอัดไปครับ อัดไปฮะ อัดไปครับ โอ้ไอ้แค่แซ่ๆกับเกือบตาย อัดไปครับ โอ้ เคาน์เตอร์ครับอ้าว โอ้ย <laughs> เรียบร้อย โอ้ ยังไงดีฝั่งนู้น แหม่น่าเสียดายอ่ะยิงเจ็บไปหลายตัวเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนครับรอก่อน เดี๋ยวรอเกิดพร้อมกันนะฮะ เอาละหมายเลขหนึ่ง มูลกระด้ำเราก็กำลังสู้อยู่นะฮะเรียบร้อยแตกไปแล้วนะฮะเดี๋ยวรอเกิดนะผมเพื่อเราจะสั่ง air strike ลงนะ เอาละยังไงดียังไงดีตอนนี้ เดี๋ยวรออีก2 นาที 30 วิในการแก้เกมนะครับผม โอ้ฐานเราลดไปเยอะเลยฮะ คือถ้าเกิดพลาดเราจะโดนยิงฐานเลยนะฮะ เห็นไหมฮะเราจะโดนยิงฐานฟรีๆนะ ถ้าเกิดเราพลาดอีกนี่คือก็น่าจะฐานแตกไวกว่าชาวบ้านเขาแล้วเนี่ยฝั่งนู้นน่ะ ลงไว้ครับ งานไหมอุ้ย ดูมา โอเคได้อยู่ อีกแป๊บเปิดระบบ ATD ฮะ อัดไปครับ ปึ๊บ โอ้ย กินหลบก่อนฮะ อัดไป ขัดนะฮะ โอเคขัดได้อยู่ สวยครับ โอ้ยโอ้โหย โดนอัด ไอ้คิบิเด้มันหุ่นเหลือง ผมได้ว่าหุ่นฟ้าแต่ผมก็ว่าเป็นแปลกๆแหละมันยิงแรงอ่ะผมว่ามันก็น่าจะหุ่นเหลืองแหละเพราะมันยิงไม่ค่อยเข้าเลย อ่ะเดี๋ยวเราสามารถสั่ง airstrike ได้นะฮะแต่นาฬิเกลฝั่งข้ามก็โดนกระทืบอยู่นะฮะเนี่ยตอนนี้เรียบร้อยผมร่วงนะฮะ โดนอัดเรียบร้อยแตกนะฮะฝั่งนู้นเขาเหลือเวลาในการแก้เกมอีกแค่1 นาทีนะครับผม มาลงไปเลยครับ ดูทรงเราไม่น่าจะเอาไว้ได้แล้วนะฮะเพราะว่ามันไม่ทันนะผมต้องใช้เวลาในการเอาไว้กันประมาณ40 วินะฮะแล้วแถมเราต้องเลื่อนรถก่อนด้วย ยิงฮะ ปึ๊บ กินหลบ อาดไปครับ อ่ะ หลบไปหนึ่งฮะ อ้าวเพื่อเราอัดรวมไปแล้วครับ ได้อยู่ฮะ เปิดระบบ ATD ครับ มาไปร่างแดงครับผมเข้าไปบวกเลยฮะ ฟันครับฟัน ทิมฮะ เอ้ยได้อยู่ โอ้ย ป้าเพื่อนอย่าฟันผมดิ ฟันฮะ นี่ไงฟันด้วย <laughs> โชว์เขาด้วย เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย ยิงขัดได้ไหมแหมไม่ขัดนะฮะไอ้เจ้าไนติงเกลหุ่นมันหนาครับผม <laughs> ได้อยู่นี่ ไงแหละป๋ายูนิคอร์น โอ้โคตรเหนื่อย <laughs> เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วฮะเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมแหมเป็นไงบ้างครับผมกับป๋ายูนิคอร์นนะฮะกับคนที่โดนปลดแบนนะครับผม <laughs> กว่าจะแก้สักทีโอ้โหรอกี่สัปดาห์เนี่ย น่าจะเดือนกว่าป่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าไอ้บั๊กการ์ดจอค่ายแดงเนี่ยมันเขาใช้เวลาในการแก้นานแค่ไหนนะแต่ที่รู้โอ้โหนานมากอ่ะกี่อาทิตย์อ่ะ อย่างต่ำก็ 3-4 อาทิตย์อ่ะผมไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหนนะแต่ ต่ำๆเนี้ยก็ 3-4 อาทิตย์แน่นอนอ่ะผมจำได้เพราะว่าไอ้บั๊กนี่มันนานมากเลยกว่าจะแก้แล้วผมก็โดนแบนไปหลายรอบด้วย <laughs> อ่ะวันนี้ก็ไว้เท่านี้กันครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมHighQuiet ขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ